เดี๋ยววันนี้ผมจะปล่อยรัฐบาลด้วยนะพี่นะ ตอนนี้พี่เข้ามาแล้วสวัสดีกับ320คนดู คิดถึงหรือเปล่าพี่หา ไม่ได้ไลฟ์2 วันนะครับ คิดถึงกันไหม ฮักเกินสิกลับใจไผ่ว่าคนนี้นะ สวัสดีกับ300คนดูพี่ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยนะ ขอคนละ1แชร์เปิดการมองเห็นคิดถึง3โตคิดถึง ไม่อีกมากจ้า สั่งครีมทางแชทไม่ถูกสั่งทางนี้เลยแม่ พรุ่งนี้ส่งให้ จะสั่งธูปจะสั่งครีมอะไรนะ พรุ่งนี้ส่งครับเพราะว่าวันที่22อ่ะไม่ใช่22อ่ะประมาณ ช่วงตี 4อ่ะของเช้าวันที่22ครับ ผม จะเดินทางไป เป็นเจ้าภาพบุญกฐินอยู่ที่อุบลแล้วเพราะฉะนั้น <coughs> ถ้าพี่จะเอาธูปพี่จะเอาครีมหรือจะเอาอะไรนะพรุ่งนี้ผมส่งครับแล้วก็ ถ้าเกิดว่าไม่สั่งวันนี้ รอนานเลยนะเพราะว่ากลับมาก็ น่าจะถึงบ้าน26แต่ถ้า สั่งวันนี้พรุ่งนี้ผมส่งผมจะไปเก็บยอดให้หมดเลยอ่ะแต่ถ้าพี่จะรอน้ำหอมพี่ต้องรอนะ ปลายเดือนนี้นะครับสีม่วงตอนนี้สีม่วงกำลังผลิตอยู่นะครับ ตอนนี้จะเหลือแค่สีฟ้ากับสีชมพู สวัสดีพี่ๆสวัสดีกับ500คนดูด้วย ส่วนใครจะเอาธูปนะครับก็พิมพ์รหัสทอทง7 30แท่งนะครับรอบที่แล้วนะครับเลขธูปเราก็เข้าสักทีนะครับ คนรออะไรนะคนจุด ไม่ท้อคนรอไม่ถอยนะครับเลขธูปเข้านะครับแล้วรอบที่แล้วล่ะผมพาพี่ไปส่งเลขธูปดอกนั้นน่าจะมีคนได้ทั้งเหนือทั้งใต้แล้วบางคนนะเอาเลขรัฐบาลผมเนี่ยแหละไปซื้อไทยพี่ไปซื้อตำลาวลาวมันต้มไทยปรากฏว่าเขาได้3ตัวแล้วผมส่งให้พี่ไปส่องเลขธูปให้พี่ดูผมบอกแล้วว่าผมจุดธูปน่ะได้เลขธูป906ใช่ไหมถ้าใครดูในสดยังไงต้องได้ผมบอกว่าเลขธูปดอกเนี้ยมันแข็งมันทนมากเลยมันไม่แตก มันไม่แตกพี่เราจุดกันตั้งแต่ขอลาวแต่มันไปออกดาวโจร3ตัวปรากฏว่าเลขธูป906น่ะมันออก90ด้วยผมยังได้เลยผมเอามาซื้อเพราะผมว่ามันแปลกๆถ้าเลขธูปดอกไหนจุดนานๆนะแล้วมันไม่แตกไม่ ยังมีเลขอยู่นะผมเชื่อเลยว่าเลขธูปดอกนั้นนะมันต้องมา แล้วมันออกจริงมันออกรัฐบาลแต่ผมไม่ได้ซื้อ96นี่เดี๋ยวผมจะให้พี่ดูรอบที่แล้ว นอยมันออกอะไรพี่วันนี้ <coughs> เดี๋ยวผมจะให้พี่ดูนะเดี๋ยวปล่อยรัฐบาลด้วยนี่วันนั้น 1,300 คนดูพี่ผมพาไปดูเนี่ย อยู่หน้าระเบียงผมนะฝนก็ตกนะดูแลสุขภาพตัวเองด้วยที่นี่ฝนตกนะครับเนี่ยเห็นไหมมันได้มันเป็นเลขธูป906เห็นไหม เนี่ยถ้าพี่จะเอาพี่พิมพ์ทอธง7เลยนะ ผมบอกเลยนะธูปผมนะมีรีวิวตลอดรอบที่แล้วมีแม่จากเกาะสมุยได้3ตัวตรงนะครับแต่ผมอ่ะ ไม่อยากโพสต์มากไม่ได้นะครับเดี๋ยวคนมาโจมตีเดี๋ยวแบบว่า บางทีก็อาจจะผิดกฎอะไรแบบนี้ก็เลยไม่อยากโพสต์มากมันก็ไม่ดีนะพี่ปิดกั้นพี่เห็นไหมเดี๋ยวนี้ทำไมผมโพสต์บ้างไม่โพสต์บ้างนะครับ เดี๋ยวดูออกอะไรนะ0หุยพี่ เวนแล้ว จุดธูป100นะ อันนี้เรื่องจริงจุดธูปได้100ขอปู่มาเมื่อวาน แล้วเมื่อเช้านะ <laughs> คิดว่าวันนี้วันพระ ไปลงสดิบดีแล้ววันพระพี่เชื่อไหมผมทำงานเยอะจนผมเบลอ ผมเฮ็ดเลขนะผมบางทีผมก็เขียนเป็นเดือนพฤศจิกาวันนี้ผมก็นึกว่าเป็นวันพระ แล้วทีนี้มีพี่เขาบอกว่าวันนี้ไม่ใช่วันพระค่ะวันนี้วันโกน พี่ดูนี่ ผมจะพี่ดูนะผมจุดธูปได้เลขนี้เลยแต่ผมไม่ได้ซื้อดอกเพราะว่าผมไม่เล่นหน่อย นี่ดูน้อยนะมันออกล่าง39001ผมจะให้พี่ดูให้ดูธูปก่อนเลย ผมจุดธูปได้100พี่เอ๋ยสุดแต่ผมไม่ได้ซื้อหน่อยผมคิดอยู่ได้ว่ามันจะออกหน่อยวะ นี่ ผมขอปู่มาเมื่อวานพี่ขอให้เข้าลาวอีกแล้วกันให้ดูเลขธูปก่อนเลย เนี่ยรอบที่แล้วเลขธูปก็เข้านะเพราะ ผมจะบอกพี่นะรอบที่แล้วนะก็คือมันเป็นเลขธูปที่ผม เอานางรำมาถวายปู่พี่แล้วพี่ FC เขาก็มาไม่ได้นัดหมาย พี่คนนั้นเขาได้นำแล้วเมื่อวันเสาร์เขาเอากุ้งมาให้ผมน่าจะประมาณ50โลขอบคุณพี่เจี๊ยบด้วยนะครับที่เอากุ้งมาให้ไม้เอกนะครับ กุ้ง เป็นเจ้าของ แพกุ้งอยู่สมุทรปราการเนี่ยพี่ไม่เชื่อพี่ก็ต้องเชื่อเนี่ยแต่ผมคิดอยู่ได้ผมบ่ซื้อ ผมบ่ซื้อหน่อย หน่อยมันออกล่าง01พี่ดู อันเนี้ยผมขอเมื่อวานเพราะว่าอย่าง <coughs> เพราะว่าผมนึกว่ามื้อนี้นะวันพระ ผมก็เลยไปขอเมื่อวานนี่แต่ว่าผมเอามาจุดอยู่คอนโด แล้ววันนี้นะแม่เขาว่ามื้อนี้วันไม่ใช่วันพระ ผมทำงานจนหลงมือหลงเว้นอันนี้ว่าอีหลีฝนก็ตกเบิ้งเล็บเบิ้งแยงเจ้าของนำอ่ะ พี่จะเอาก็พิมพ์ทอทง7เลยนะพรุ่งนี้ผมส่งนะครับแต่ถ้าพี่ จะสั่งหลังจากที่ พี่ถ้าพี่สั่งวันพุธนะพี่รอนานเลยนะผมบอกเลยแต่ถ้าพี่สั่งวันนี้พรุ่งนี้ผมส่งเพราะว่าผมจะเคลียร์ให้ก่อนที่ผมจะไปกฐินนะครับเพราะผมจะเดินทางไปกฐินวันที่22 22 23 24 25นี่ผมอยู่ภาคอีสานจังใดก็ปังอีกเดี๋ยววันนี้จะมาบอกทะเบียนรถ นะครับรถที่จะไปเนี่ยเป็นรถทัวร์นะครับ รถทัวร์เดี๋ยววันนี้จะมาบอกทะเบียนรถพอดีแม่ให้ทะเบียนรถมานะครับ ให้ทะเบียนรถมา เดี๋ยวจะบอกนะบอกแล้วเป็นเลขเบิ้ลพุธหน้าหนูถึงจะเป็นวันพระแล้วสองพระติดเลยถ้าผมจำไม่ผิด มัน10วันพระ รู้สึกว่าวันที่29นะครับแล้วก็เดือนพฤศจิกาต่อเลยสองพระวันพุธกับวันพุธต่อกันเลย29ตุลาก็วันพระแล้วก็วันพุธอีกพุธหนึ่งก็วันพระเหมือนกัน เราต้องเบิ้งอนาคตเบิ้ง เราต้องดูแบบยังไงอะเราต้องดูแบบอนาคตครับเราจะได้ปังอีกอ่ะพี่ๆ905คนดูใครจะเอาทูบนะนี่ทอทง7ใครสั่งแล้วใครที่สั่งไม่เป็นน่ะพี่เอฟเลยแล้วพี่ทัก ระบบด้วย เพราะว่ามันจะส่งเลขพัสดุไปหาพี่แต่ถ้าพี่ F ถามว่ามันติดไหมติดแต่เวลา ผมจะส่งของมันไม่โชว์เลขพัสดุนะครับพี่ฟังดีนะถ้าพี่จะเอาทอทง7อ่ะสวัสดีเดี๋ยวอีก3นาทีเดี๋ยวผมจะไลฟ์แล้ว ตอนนี้เราคุยกันไปก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกเลขทะเบียนรถด้วยนะพี่นะ ทะเบียนรถที่ว่า เขาเรียกรถขนบุญแล้วกันนะรถขนบุญก็คือจับรถบุญกฐินนะครับที่จะไปทางภาคอีสานเดี๋ยวจะมาบอกให้ฟัง ฝนตกไหมครับได้ไหมคนละครึ่งวันนี้ <laughs> ครบแล้วนะ20 ล้านคนนะ ผมก็เป็นหนึ่งผู้โชคดีในนั้นนะเพราะว่า มันอะไรนะ เราเคยลงทะเบียนไงแต่ว่าผมมันบอกให้รอ3 มื้อ ได้บอได้ไผบอกแน่บอกแน่นี่ 2,300 คนนี้ได้ไหมคนละครึ่งนี่ ได้ไหมพี่ อ่ะมาผมจะให้พี่แคปแล้วเดี๋ยวขอดูแป๊บนึงนะ เลขเอา ทะเบียนรถพี่มัน246โอ้เลขเบิ้ลเลยทะเบียนรถ หลายตัวครับ ไม่ต้องเอาดอก <laughs> อังคารนะครับ สวัสดีกับวันพระด้วยนะครับพี่ๆสวัสดีครับ ก็ถึงเวลาแบ่งปันขนมไทยงวดวันที่ 1 พฤศจิกายนนะครับก่อนอื่นนะครับใครเห็นคลิปนี้ ถือว่าเรามีบุญสมพงษ์สัมพันธ์ร่วมกันแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คนคนนี้แบ่งปันให้เสมอไผมักกระเบิงบ่มักกระเลื่อนผ่านบ่ขออย่างหลาย กดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ตั้งเป็นรายการโปรด ข้างต่อไปสิได้เห็นกัน 1 พฤศจิกานี่ครับ รอบที่แล้วเก้ามามามืดศูนย์บ่มาขออภัยครับไผบ่มักก็บ่ต้องตาม แค่นั้นพอ เอาคนที่เขาใส่ใจเฮาพอครับ 1 พฤศจิกามีใจไปกันต่อ รอบนี้ครับ ขนมไทยออกวันเสาร์เลขเด่นมากเด่นไม้5 5พี่ๆชอบเหมือนผมไหม5ที่จะมานะครับสำหรับ 1 พฤศจิกานะครับ 5 ที่จะออกคัดมาให้ 4 คู่สำหรับวันนี้ครับ 50 57 58 และ 95 นะครับ ถ้าชอบก็จัดไม่ชอบก็ผ่านขอให้พี่โชคดีครับ
ส่วนรัฐบาลให้5ครับพี่จ่อให้มี50 57 58แล้วก็95เน้นล่าง เน้นล่างครับพรุ่งนี้ไว้โพสต์นะวันนี้ยังไม่โพสต์นี่เห็นไหมวันที่21แต่ให้ก่อน เน้นล่างอันนี้จะโพสต์พรุ่งนี้นะครับวันพระแต่ว่าในไลฟ์สดจะได้ก่อนนะครับ เน้นล่างนะครับ อันนี้รัฐบาล ให้แค่นี้ละ แล้วก็ไปรอเอามามืดเอานะครับ รอบนี้จะไปจุดธูปอยู่ภาคอีสานนะครับสำหรับตำไทยหมานคักปังสงครามหมอลำโอเคขอให้หมานก็โชคดีขอให้มีโชคมีไซวิยาเมตตานะครับอย่าลืมเบิ้ลนำมือนี่ซี่ซี่กับหกหมานโชคดีสวัสดีครับ